คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ พังงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน
ผลบุญให้หนุนนำขอให้ร่ำให้รวยงดงามทุกอย่างทั้งร่างทั้งกายโดยไม่ต้องใช้สี
เชียร์ที่ชัย
อย่ามีทางคมทางขัดอย่ามีทางขาดทางเถิดเวลาจะกล่าวของเงินอย่ามีหน้าทั้งขาทั้งแข้งหน้าทั้งขาทั้งแข้ง
ชาชา ชาชา ชาชา
แรงทั้งวันทั้งคืนอย่าได้มีในทางคืนน ทางผมจะใช่ยาวใช่สั้นยกบ้านต้องใช้เสาให้คุณพัดนั้นมีเงินเต็มกระเป๋าไว้จับจ่ายใช้สอย ต้มน้ำร้อนระอารินให้มีของกินอร่อยอร่อยอย่ามีเรื่องทุกข์ให้สุขสำราญชื่นบาน
ว่าเงินหมื่นก็ได้แม่นเงินแสนก็ได้มาให้อยู่สันหกโอกอุราโลกให้ได้มีให้ได้มีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้ออย่าให้ได้หมื่นละ โนได้อย่าเมื่อไม่รักสูกรักเสาแต่วิ่งวาวยังรักสายเมื่อยามป่วยเล็บเจ็บไข้ให้ยาปกปักตามรักษา หวังขอให้เกิดพิพัฒน์นั้นโชคดีตั้งแต่ปีนี้ไปปีหน้าอายุอานามอย่างน้อยๆจักรอยกว่าปี
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโต เห็นย่าตระหงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม